เออเมื่อวานเห็นคุณคิมุระเขาบอกด้วยนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้ามีเขาเรียกอะไรไอ้ reroll reroll มันจะมี reroll ลูกเต๋ากับไอ้ลักษณะไอ้ลักษณะเขาเรียก reroll เหมือนกันนะไอ้ม่วงๆอะครับเออถ้าเกิดสมมติเราสุ่มได้เออไอ้ skill แรกปะไอ้ศูนย์จุดหนึ่งอะเออจะพลังโจมตีเป็นแสนนะเวอร์จัดแต่อย่างที่บอกไปเกม map นี้มันเกลือมันเกลือน่าจะได้นะนะผมว่าร้อยชาติอะน่าจะได้นอกจากผู้ที่มีกำลังทรัพย์ไม่ได้ก็เติมไม่ได้ก็เติมอย่างเงี้ย
My weakness comes and goes.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมบอส 4Tap นะผมวันนี้ในเกมของ Roblox นะผมใน map ที่มีชื่อว่า animedefenders นะครับผมโอ้โหเห็นยากนะครับผมที่ผมจะเล่น map ใน Roblox รีวิว map ใน Roblox แล้วมีเลเวลเยอะนะครับผมท่านผู้ชมคือหมายถึงว่าไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งความจริงผมจะมารีวิวนะครับผมวันนี้เอาจริงเลยคือจะมารีวิวไคจูนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคือมันก็ยังอยู่ใน Roblox รีวิว map ไหมเออแต่ผมก็จะรีวิว map ไปด้วยแล้วก็จะรีวิวไคจูนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ map นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนออซานะครับผมใครที่เคยเล่นก็ map แบบนี้นะครับก็จะเป็นแนวอ่า Defender นะครับผมก็คือ summon ตัวนะครับผมตรงนี้นะฮะเข้ามา summon ตัวโดยการใช้เพชรนะครับเอ้ยพาไปโหลดโอเคตอนนี้นักรบหัวกะโหลกเกิดนะครับผมก็คือบีดนั่นแหละก็คือต้องใช้เพชรนะครับผมมีเพชรห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยนะครับผมห้าร้อยก็ได้สิบตัวแต่ผมคิดว่าสิบตัวเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับรู้สึกมันจะออกได้ง่ายกว่านะครับสำหรับผมเนี่ยตอนนี้เขาก็มี ตั๋วโชคดีอยู่นะครับเป็นอีเวนต์เดี๋ยวสิบวันอ่ะมันจะหายไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าวันที่ผมลงคลิปนี้มันอาจจะหายไปแล้วก็ได้นะครับโอเคตรงนี้ก็คือลักษณะที่เปลี่ยนแล้วก็คือ reroll นะครับผมก็สำหรับตัวที่เราจะเอามา reroll นะครับเช่นตัวนี้เนี่ยตอนนี้คือของผมเป็นสำคัญนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นขีนะครับแต่ว่าตัวนี้ประเด็นคือมันเป็นตัวฟาร์มตังนะครับซึ่งผมอยากได้ reroll ที่มันเป็นช่วย buff เงินนะครับทุกคนแต่มันไม่ได้แต่กทีโอเคเดี๋ยวผมลองเลยเพื่อได้ในการอัดคลิปครั้งนี้นักล่านักล่าคือน่าจะทำให้ไกลขึ้นนะครับไม่มีครับสรุปได้ความเร็วเฮ้ยเหลือเชื่อจริงๆนะครับหินคริสตัลนี่ก็สามารถหาได้จากตรงนี้นะครับผมเป็นประสบการณ์เวลขึ้นนะครับมันก็รับได้เรื่อยไม่ได้มีแค่หินคริสตัลหรอกก็ได้หลายอย่างนะครับมีลูกแก้ววิญญาณด้วยครับ spin ก็คือตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นว่าตรงนี้คือ reroll นะครับ spin เขาเรียกว่าสปิริตเออ spin อะไรล่ะสปิริตนะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะมันก็เหมือนกับเป็น buff ช่วยเสริมนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะฮะซีเชนเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเลยแต่ว่าผมจะไม่ลงลึกนะครับถ้าลงลึกแล้วมันจะยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งส่วนใหญ่อันนี้ก็หาได้จากตรงนี้แล้วก็ Challenger นะครับผม Challenger ก็ Challenger บางทีก็มีหรือเปล่าวะใช่ Challenger เปล่าวะหรือ Raid เดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมเหมือนกันเอ้า Raid ปิดไอ้บายอันนี้คือ Raid นะครับผมสามารถมาลงได้แต่ว่าทุกอย่างที่กล่าวมานั้นต้องเลเวลยี่สิบก่อนนะครับ Raid ก็ต้องเลเวลยี่สิบแล้วก็ Challenger ก็ต้องเลเวลยี่สิบนะครับยังไม่นับ Hall of Mirror นะครับแล้วก็ Tower แห่งนิรันดร์ด้วยผมจำไม่ได้ทุกคน นั่นแหละมันสักอย่างอะ raid อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดู raid นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มแรกมาแล้วอะเออเรื่อง summon ยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยว summon กันโอเคก็คือสปิริตนะครับผมเนี่ยไอไอไอเนี้ยไอกลมๆเนี่ยเอาง่ายๆคือเริ่มต้นอะหาจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็คือเวลขึ้นนะครับส่วนต่อมาคือ reroll นะครับ reroll reroll ก็คือเราจะมีเห็นปะเนี่ยสมมติตัวเนี้ยอ่าผมยังเหลือเจ้าลูกเต๋าอยู่เนาะเอออ่ะเดี๋ยวผม reroll reroll สักรอบหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับก็คือเนี่ยครับ damage เราคือมี C มี B มี E เดี๋ยวแต่เมื่อวานผมให้โซ่กับคุณคิมุระไป re ได้ไหมอ๋อ re ได้ re ได้ re ได้โอเคอ๋อเหมือนจะใช้นี่ในการ freeze เว้ยเนี่ย freeze คือใช้อันนึงในการ freeze เพื่อไม่ให้สมมุติว่า damage เราได้เป็น A แล้วเราแบบอยากให้เป็น A ตลอดนะครับเราก็กดตรงนี้ไปแต่เราต้องมีโซ่นะเออไอโซ่นี่ก็หาได้จากนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เนี่ยนี่ไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บเนี่ยเนี่ยมันก็หาได้จากตรงเนี้ยครับแล้วก็ลง Challenger ลงอะไรอย่างงี้มันก็ได้นะครับท่านผู้ชม เออมันก็จะกดใช่ปะ A มันก็จะไม่เปลี่ยนเว้ยแล้วเราก็กดหมุนไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วอีกสองอันมันก็จะเปลี่ยนนะครับก็เหมือนเหมือนล็อกไว้อะเออถ้าเกิดเราได้ดีเราก็ล็อกไว้นั่นแหละนะครับต่อมาคืองานหัตถกรรมนะครับผม item นะครับก็คือเป็นสิ่งของนะครับผมเอาไว้ในการ Evo นะครับซึ่งตัว Evo จะได้ทำได้แค่ Exclusive แล้วก็ตัว Mystic นะครับซึ่งของแต่ละอย่างก็แต่ละตัวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมคิดว่าผมจะ Evo สุคุนะนะครับซึ่งมันต้องใช้เจ้านิ้วคำสาปสองอันเราก็มาดูตรงนี้นะครับนี่นิ้วคำสาปสองอันนะฮะอ่าใช้อะไรบ้างใช้ดาวบาบาบาอ่าแล้วดาวหาจากไหนดาวนี้ผมมั่นใจเลยว่าหาจากไหนนะครับดาวนี้ก็หาจาก Challenger นะครับผมเนี่ย Challenger จะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเอออันนี้มันมาถึงยี่สิบแปดนาทีแล้วโอเคต่อมาก็คือ Story Mode นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผมก็คือเล่นเนี่ยแหละ Story Mode แต่ว่าผมผมคิดว่าเก็บ Story Mode ให้ครบก่อนเลยก็ได้นะเออเนี่ยเอาให้หมดเลยแล้วพอเสร็จแล้วก็ไปเก็บพวก Challenger แล้วก็ทำตัวโหดๆก็ได้ครับแล้วก็มาเล่น Infinite Mode นะครับแล้วมันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าประตูมานะครับซึ่งมันจะหาตัวรับได้นะครับแต่ว่าประตูก็เล่นนานหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ประตูมาแล้วใช่ปะเอาตอนนี้ผมมีประตู Demon แล้วก็มีประตูโซล่านะครับคือมันจะเป็นเนี่ยประตู rare หายากก็คือหาง่ายแหละ <laughs> แล้วพอเราเล่นหายากเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นมหากาพย์ก็คือ epic อะนั่นแหละนะครับแล้วก็ epic เสร็จก็เป็น legendary ซึ่งตอนนี้ legendary ผมไม่มีนะครับซึ่งการที่จะได้มาเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้สูงนะครับท่านผู้ชมคือเราเล่นไปเนี่ยเออเรามีสิบประตูเนี่ยอาจจะได้สักสองประตูที่เป็น Legendary หรือไม่ก็สามประตูอ่าเราเล่น Legendary ไปก็ต้องเป็น Mythic อีก Mythic ปุ๊บต้องไป Secret ซึ่ง Secret เนี่ยคือมันได้ยากมากนะครับ แต่พอได้ secret มาเนี่ยคือเราจะได้ตัวลับด้วยทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของประตูนะเอออันนี้ขอมอบยกเครดิตให้กับคุณจักริดแล้วก็สำหรับหลายๆคนที่ให้ข้อมูลผมมานะครับคนดูทุกๆคนเลย ก็คือเราจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครลับนะครับ ต่อมาก็จะเป็น tower แห่งนิรันดร์อันนี้ฟาร์มเพชรนะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นที่ฟาร์มเพชรที่ดีมาก ห้องโถงกระจกอันนี้เหมาะกับสำหรับลงหลายคนนะครับ เข้าไปเล่นอ่ะเนี่ยดูได้ มันจะได้กระจกมานะครับ ซึ่งกระจกทำอะไรได้ กระจกก็คือวัตถุดิบในการที่เอาไป Evo ตัวมีนะนะครับผมเท่าที่ผมรู้ตอนนี้ก็คือตัวนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะอัปเดตแล้วนะ เนี่ย Exclusive ตรงนี้ก็สามารถไอ้นี่ได้นะครับ เออผมลืมพูดไปเลย นี่สุ่มตรงนี้ ตอนนี้ยากที่สุดคือไคจู ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า แล้วไคจูที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ด้วย กิยูเนี่ย เออ เดี๋ยวผมจะบอกว่ากิยูมาจากไหน แต่ว่าไคจูเนี่ยคือสุ่มเอานะครับ ซึ่งผมไม่ได้สุ่มเองหรอก มีผู้ใหญ่ใจดีก็คือคุณแกงหมานะครับผม ถ้าเกิดคุณแกงหมายังอยู่นะครับ คุณแกงหมามาคอมเมนต์ก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับสองตัวนี้ที่เอ่อ support donate มาให้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่คุณแกงหมามาดูผมก็ยังไม่มาดูเลย แต่วันที่ผมลงคลิปนี้ก็อาจจะกลับมาแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณแกงหมา โอเค ผมจะบอกนะครับผมเอ่อโซน เอ เอฟ เค ฟรี gem นะครับ ก็ไป เอ เอฟ เค กันได้นะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ยแหละหนึ่งนาทีหรือกี่นี่ได้กี่เพชรเนี่ยแหละ เออ ก็ เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆก็ได้เพชรชิวๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการซื้อขายก็จะเป็นโหมด trade นะครับผมก็สามารถกดตัว E เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเลเวลถึงก่อนนะครับ ก็ไป trade ได้แล้วก็สามารถวางตัวขายของได้นะครับผมขายพวกตัวเงี้ย ส่วนมากเขาจะขายพวก Exclusive ตัวตึงๆกันอะแล้วก็เรียกเก็บเพชรแพงๆนะครับเป็นล้านสิบห้าล้านไม่รู้หาจากไหนกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิวใน raid เลยแล้วกันนะครับ raid นี่ที่ผมบอกว่ามันจะเปิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ คือเปิดหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิดหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้คือมันจะมีสอง raid นะครับผมก็คือ raid หมีนะครับ หนึ่งจุดห้า Bear King นะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับผม ซึ่ง raid charge เนี่ยสามารถเอาไปนี่ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมมี ห้าร้อยเก้าสิบห้า อัน ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราลงเนี่ยเราไม่ได้หมีนะครับ ยังไงเราก็ได้นะครับ เพราะว่า raid charge ที่เราลงเราได้แน่ๆอยู่แล้ว การันตีแน่ๆอยู่แล้ว สามสิบ อัน แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่ กี่ตาผมจะได้เนี่ย สองพันนะผม สองพันบาท สองพัน raid charge ถึงจะได้เจ้าหมีมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะ Evo ก็ต้องซื้ออีก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอ้ my god เจ็ดร้อยเก้าสิบ raid charge นะครับ เออ นั่นแหละ ต่อมาก็คือฝั่งนี้ นี่ไงที่ผมจะบอกว่ากิยูหายังไงนะครับผม กิยูคือ raid ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนจากไอตัวเนี้ย raid charge สีแดงเป็นสีเหลืองนะครับ นี่เลย เมื่อกี้หมีก็คืออันแรกนะครับ ส่วนกิยูก็คือรถไฟต้องสาปคืออันที่สองนะครับ พันหก นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดจะ Evo ก็อีก แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งสอง สอง raid เนี่ยมันจะ drop เจ้าประตูมาด้วยนะครับ อันนี้จะ drop เป็นประตูลูน่านะครับ ซึ่งประตูลูน่าเนี่ยก็มันจะได้ตัวลูน่ารู้สึกว่าจะเป็นโคคุชิโบมั้ง เออ เหมือนเห็นเขาบอกกัน เมื่อวานผมเล่นผม live stream คุณนั่นนะ คุณโดฟินมั้ง คุณโดฟินบอกว่า เห็นเขาว่ามันจะเป็นโคคุชิโบนะ เออ ดูเท่มาก ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นโซล่านะครับ คือก็รู้ๆอยู่เนาะ โคคุชิโบเป็นลูน่า โซล่าก็โยริฮิจินะครับท่านผู้ชม โอ้โห โคตรเท่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องตัวของไคจู Universe ดีกว่านะครับท่านผู้ชม <laughs> ไคจูโนแปดนะครับ แล้วก็คือวิธีการลง raid เนี่ย คือเราต้องเสีย สามพัน โกนะครับผม เนี่ย เงินใช้ตรงนี้นะครับ เงินโกเนี่ยข้างล่างเนี่ยซึ่งเงินโกหาจากไหนนะครับ ก็คือเวลาเราสุ่มตัวละครมานะฮะ แล้วตัวละครที่มันกระโปกกระโปกนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ อันเนี้ยนะครับ เออ มีพอดีเลย เอาโอเค ตัวนี้มีละ ขายไป เนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยทองนะครับ แต่เวลาเราสุ่มมามันก็มีหลายตัวแหละ ที่มันจะแบบเราไม่ได้ใช้อ่ะ เออ ก็ขายขายไปก็ได้เยอะนะครับ โก เออ ผมเปลี่ยนร่างเดี๋ยวเป็นชุดเป็นชุด ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มมาแล้วได้เงางามนะครับผม เราจะสามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับ แล้วก็เงางามนี่น่าจะเป็น shining นะครับทุกคน เออ เราสามารถใส่ชุดได้นะ เราจะเลือกว่าจะใส่แค่ดาบหรือว่าจะใส่ทั้งตัว ผมใส่ทั้งตัวเลยละกัน นี่ โอเค ไปเลย โอเคครับ พอเข้า raid มาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม มันคือปราสาทใน Solo Living โอเค เดี๋ยวเราจะวางไคจูเป็นตัวแรกเลยนะครับ วิธีการ solo raid ของผมก็คือวางไคจูตัวแรกนั่นแหละ อย่างนั้นแพ้แน่ โอเคพันแปดนะครับผมสำหรับไคจูหนึ่งแปดห้าศูนย์ตอนนี้คุณแกงหมาเขาอัพ เอส เอส ทำทุกอย่างมาหมดแล้ว อีวง Evo มาหมดแล้วด้วย เออ ตึงมากนะครับ วิธีการดูว่า Evo หรือเปล่าคือเวลาดูตัวละครข้างนอกอ่ะ มันจะมีดาวอยู่หน้าชื่อนะครับ โอเคเรียบร้อย ดูทุกคน damage เริ่มต้นคือ แปดพันสองร้อยสิบเจ็ด นะครับ จาก สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม เอ้ย สี่ร้อยสามสิบแปด ตึงมาก ตึงมาก ตีไวจัดอะ สามจุดหนึ่ง อ่ะ <laughs> แล้วก็มี buff นะครับผมในการสำหรับผมผมรู้สึกมันเหมือนจะเพิ่มระยะมากแต่มันเขียนว่า power ครับท่านผู้ชมนั่นแหละมันจะ buff ให้กับตัวทุกตัวที่วางรอบๆมันเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปผมวางแอสตานี่ตัวนี้ผมภูมิใจมากเพราะผมทำเองไว้ทุกคน เป็นตัวที่ผมทำเอง Evo ด้วย Evo เองด้วย ไม่ได้รับจากใครมาตึงไหมตึง โอเค มี ยี่สิบห้า wave ครับ ผมขออนุญาตวางกีตาร์ตัวที่มันจะฟาร์มเงินได้ก็จะมีตัวกีตาร์นะครับ แล้วก็บลูมานะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่าพิงดากอนป่ะ เหมือนจะเมื่อวานคุณคิมุระจะบอกอยู่นะครับ เป็นตัวฟาร์มเงินแบบ mystic นะครับผม อันนี้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผม แนะนำจากคุณจักริดมาเผื่อใครจะเอานำไปใช้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีแค่ สิบห้า wave นะครับผม เราจะใช้แค่บูมาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแป๊บเดียวเอง แต่สำหรับผม ผมฟังคุณจักริดมาผมก็ว่านั่นแหละ น่าจะแค่ใช้แค่บูมาก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันต้องเสียเวลาอัพอ่ะ เออ นะครับ ส่วนตัวนี้มี buff ด้วย อ่ะ ผมพูดไปด้วยเลยกัน ตัวนี้มี buff ด้วยนะครับ แบบนี้ผมชอบเพราะว่าไม่ใช้อัตโนมัติได้นะครับ ไม่ต้องไปกดแบบเหมือน All Star นะ เออ อันนี้ก็จะ buff พลังเนี่ยเพิ่มอีก ยี่สิบ นะผมบวกยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งเก้าแปด เด็กก็ หนึ่งเก้าแปด นะครับผม <laughs> เพิ่มมา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออัพเงินให้เยอะๆก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไคจูเนี่ยใช้เงินอัพพอสมควร รู้สึกจะมี สิบสาม ขั้นนะครับผม เวลาเราอัพอะตอนนี้เพิ่งขั้นแรกเองอะหรือว่าเราต้องรีบอัพแล้ววะ อย่างนั้นเราจะแพ้หรือเปล่า เราจะตายหรือเปล่า โอเค ไม่รู้เหมือนกัน ผมอัพตัวนี้ก่อน นี่ครับ ไคจูใช้พลังละ เนี่ย ดูดิ เห็นปะ วงมันใหญ่ขึ้นนะ วงของตัวเจ้าตัว กีตาร์ผมเนี่ย ปกติไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ แต่เหมือนไคจูมันจะใช้พลังนะครับผมในการทำให้มันใหญ่ขึ้นอะดูดูดู skill ดูตัวตาดิ ปกติวงก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เนี่ยเห็นปะเออเนี่ยหมดหมดหมดละหมดพลังละเพราะว่าผมต้องอาขั้นที่สองว่ะ เอาวันที่สองก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหลุดแล้วตัวหลุด โอเคขั้นที่สองนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็เวลาจะเพิ่มจากจากสามนะครับผมเป็นห้านะครับผมก็เพิ่มมาแค่สองวิเองแป๊บเดียวเนี่ยแล้วก็ระยะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังต่อยเหมือนเดิมนะครับผมเป็น มันทรัชพันนะครับ อัพไปแบบตึงๆ โอเคครับ ตอนนี้เงินผมมี เก้าพัน แล้ว โอเค ขั้นสาม ขั้นสามรู้สึกจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ อ่า เป็นการต่อยแค่ครั้งเดียวครับ ซึ่งท่านี้จะเพิ่ม damage นะครับผม เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ เป็น สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ระยะก็เพิ่มเป็น ยี่สิบห้าจุดสาม นะครับผม อุ้ย รุนแรง รุนแรง โอเค ขั้นต่อมาเลย ขั้นที่สามนะครับ เปลี่ยนท่าหรือเปล่าเนี่ย มันทำไมมันเปลี่ยนชื่อเป็น Monstrous Charge Slam รู้สึกว่าจะพุ่งไปปะอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ต่อยเหมือนเดิม อ๋อ อันนี้จะ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มลดไอ้นี่ด้วย ลดความเร็วด้วยจาก สี่จุดห้า เป็น ห้าจุดแปด นะครับ แต่เพิ่มระยะจัดต่อไปเลย ขั้นที่ห้าครับ ก็ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็เพิ่มความเร็วเป็น ห้าจุดสี่ นะครับ ไปขั้นที่หกเลย ตอนนี้เปลี่ยนท่าแล้วนะ เป็นตีแบบ เอ โอ อี แล้วนะครับผมขั้นที่หกเนี่ย นี่ พุ่งเข้าไปครับ โอ้โห เมื่อกี้จากเท่าไหร่นะ สองหมื่น กว่าปะจาก สองหมื่นห้าพัน สู่ สามหมื่นห้าพัน ว่ะทุกคน เพิ่มมาอีกหมื่นนึงนะ เท่าตัวหนึ่งอะแล้วก็ความเร็วก็เป็น เจ็ดจุดสอง โอเค ต่อเลย อุ้ย ขั้นที่เจ็ดเปลี่ยนแล้วครับ เป็น Monstrous Energy Resource ทุกอย่าง แต่มันจะเป็นตัวหลุดนะครับผมตัวเนี้ย แต่ก็ชิลดูดิ วงโคตรกว้างอะทุกคน เออสามสิบอะจาก ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เป็น สามสิบจุดแปด แล้ว แล้วก็ลดความเร็วด้วย เอ้ย เพิ่มความเร็วนะครับ เป็น หกจุดแปด นะครับผม โอ้ เรียบร้อย ไปต่อเลย ที่แปดนะครับ ก็ยัง ยังเป็นท่าเดิมอยู่ปะเหมือนจะยังเป็นท่าเดิมอยู่นะ นี่พ่นพลังออกไป เป็น Monstrous Roar นะครับ กรงเล็บของ monster ปะโอเค จาก สามหมื่นหกพัน เป็น สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็จาก หกจุดแปด เหลือ หกจุดสาม นะครับ ต่อเลย เก้า เป็น สามหมื่นเก้าพัน ครับ แล้วก็จาก หกจุดสาม ก็ หกจุดสาม เหมือนเดิม เท่าเดิมนะครับ ก็จะเป็น Monster Roar อยู่ อ้าว skill Monster Roar แต่ว่า skill เหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับทุกคน เป็นคำรามครับ แล้วดูวงอย่างใหญ่อะครับ <laughs> วงใหญ่จัดนะครับ ต่อเลยกัน ใกล้แล้วใกล้เต็มแล้วนะครับ เหลืออีกสามขั้น อันนี้ขั้นที่สิบ โอ้โห เพิ่มมาอีกประมาณหมื่นหนึ่งเลยเนี่ย ผมเพิ่งแบบมานั่งวิเคราะห์ก็ครั้งนี้แหละ อ๋อ แต่ว่าการโจมตี ลดลดความเร็วเหลือ แปดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็แต่ว่ามันกว้างมากอ่ะ เออ ดูดิ สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ โอเค ต่อ เฮ้ย ตัวมันมันไม่ได้มี สิบสาม ขั้นครับ มันมันน่าจะมี สิบสอง ขั้นนะ ผมน่าจะจำผิด ขออภัยด้วยนะครับ ก็จาก ห้าหมื่น เป็น ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ลดความเร็ว เอ้ย เพิ่มความเร็วครับ เป็น เจ็ดจุดเจ็ด โอ้ สุดยอด สุดยอด เพิ่มความเร็วให้มันไวขึ้นนะครับ แล้วก็ ระยะเป็น สามสิบห้า โคตรกว้างอะครับ นี่ตีเข้าไป ตีเข้าไป นี่ครับ skill อันนี้รู้สึกว่าพออัพเป็นสิบเอ็ดนะครับมันเหมือนแบบมันจะคำรามนะครับแล้วก็มีอุกกาบาตมีหินตกลงมาด้วยนะเออแล้วก็มีสายฟ้าเท่จัดนะครับทุกคนมาขั้นสุดท้ายปังขั้นที่สิบสองนะครับก็ห้าหมื่นสองนะครับแล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ดลบหนึ่งจุดหนึ่งก็จะเหลือประมาณหกจุดหกนะครับผมโอ้ก็ตีไวอยู่นะครับแล้วก็ท่าก็น่าจะเหมือนเดิมปะน่าจะท่าเหมือนเดิมนะครับนี่คำรามแล้วก็มีหินตกลงมานะครับอันนี้คือความกว้างกว้างที่แท้จริงนะเมื่อกี้ไม่ใช้ skill มันนะครับโอ้โคตรดีโคตรแรงโคตรตึงโคตรอันตรายแต่อย่างที่บอกไปอันนี้มันคือเอ่อไอ้ลูกเต๋าอะไอ้ reroll มันเป็น เอส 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 เนี่ยนะครับเป็น เอส เอส มั้งเท่าที่จำได้นะครับทุกอันเลยความแรงมันเลยแบบตีแรงจัดๆไม่รู้ว่าเริ่มต้นแบบว่าที่แบบยังไม่ได้อัพยังไม่ได้อะไรมามันจะตีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะประมาณถ้าอาจจะน้อยกว่านี้สักประมาณอาจจะเหลือสักสี่หมื่นสี่หมื่นต้นๆเออนั่นแหละน่าจะประมาณนั้นปะถ้าอัพเต็มอ่ะเออเพราะมันเป็นตัวหายากอยู่นะแต่ว่าผมดูแล้วว่าตัวละครลับไอ้พวกที่แบบหาจากในประตูเอออย่างโยริฮิจิหรืออะไรเงี้ยมังกรอย่างเงี้ยเออประตูมังกรนะครับแต่ที่เมื่อวานมีคนเข้ามาเล่นกับผมในไลฟ์อ่ะโอ้โหตีเป็นแสนเหลือเชื่อเออเมื่อวานเห็นคุณคิมุระเขาบอกด้วยนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้ามีเขาเรียกอะไรไอ้ reroll reroll มันจะมี reroll ลูกเต๋ากับไอ้ลักษณะไอ้ลักษณะเขาเรียก reroll เหมือนกันนะไอ้ม่วงๆอะครับเออถ้าเกิดสมมติเราสุ่มได้เออไอ้ skill แรกปะไอ้ศูนย์จุดหนึ่งอ่ะเออจะพลังโจมตีเป็นแสนนะเวอร์จัดแต่อย่างที่บอกไปเกม map นี้มันเกลือมันเกลือน่าจะได้นะนะผมว่าร้อยชาติอะน่าจะได้นอกจากผู้ที่มีกำลังทรัพย์ไม่ได้ก็เติมไม่ได้ก็เติมอย่างเงี้ยทำไมตัวนี้มันเป็นอะไรแดงๆอะผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแบบนี้โอ้โหหมีก็ไม่ได้เหมือนเดิมอ่าไอเราก็นึกว่าจะได้หมีนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับไคจูนะครับผมจะบอกว่านี่นะครับผมลืมบอกไปว่ามี quest ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติว่าเราทำปุ๊บเราก็มารับรับรับเนี่ยนี่ไงใช่มีอีกอย่างหนึ่งที่เราที่มีอีกที่หนึ่งที่เราจะสามารถได้พวกนี้นะครับก็คือ quest นี่แหละนะครับ เราทำ quest ไปเนี่ย quest ประจำวัน quest ประจำอาทิตย์แล้วก็ quest infinite นะครับผม infinity เนี่ย item หน่วยอันนี้ก็ดูของนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นกิลนะครับแล้วก็ร้านค้านะฮะเออหรือบอกตรงนี้ไปเลยโอเคก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับตัวไคจูนะครับผมก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
I want you to stay.